สรุปว่า
ออกแล้ว
นี่นะครับเจอแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เยอะ
ออกจริงๆสวยมาก
กลับไปก็ทำหมกหน่อไม้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าสับไปแล้วนะครับ
หน่อใหญ่มาก
อ่อนๆเลยอ่ะ เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
ย่า
แบบนี้นะครับ
หัก การหัก
สวัสดีค่ะ พบกับช่องวิวกกอกอีกเช่นเคย ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเตอร์ด้วยนะคะ วันนี้เราก็ขึ้นมาตามหาเห็ดระโงกกันค่ะ เห็ดระโงกกำลังออกนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้เยอะหรือเปล่า ไปชมกันเลย
ไหนไหน
เฮ้ย
เฮ้ย ไปเฮ้ย ใส่ใส่
นี่โอ้ไข่มันนี่เธอโอ้ เห็ดระโงกนะทุกคนเนี่ย ระโงกของแท้เลยนะ ปึ๊บ นี่โอ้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  ตีนมันเห็นบ่ เอา
ขาพระเจ้าเออ
คักบ่
ใส่ใส่ ไหนไหน โชว์โชว์
พี่
อ๋อ อ๋อ ใครไดโนเสาร์ป่ะทุกคน
เธอสวยมากมาดูสิเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน อันนี้ต้องขุดดินออกนะเพราะว่า น้องแบบ มันโผล่มาจากดินอะ ไม่ใช่ระงากนะคะทุกคน ไม่ใช่ระงากนะ เอาระโงกขาว
มันเห็นแต่เมื่อคืนมันจะพอดีกัน
นี่ ดูถุงเท้าดูถุงเท้าดูถุงเท้านะคะ
ไหนไหนเทียบกับหน้า นี่บานยิ่งกว่าหน้าอีก
ใช่ <laughs> อย่าเตะเห็ดเด้อ โอ้นี่ดูเสียดายดอกนี้มากตัวมันออกไม่ได้เนี่ยเห็นไหม
อ๋อนึกว่ามันเป็นไข่ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ดินมันแข็งอะแล้วมันออกไม่ค่อยได้
อ๋อไม่เป็นไรยังได้อยู่
ดู
อ๋อ แน่นอนแน่นอน ส่วนดอกนั้นนะโอ้โหสวยมากเลย
นี่ดอกนี้ เดี๋ยว สะเบิ่งดูว่าแม่มันเป็นไข่อยู่บ่
ไม่เลยล่ะ
พี่ดอกพี่ดอกพี่ ตัวมาดูดอกนี้
เป็นไงเป็นไง
สวยมากดอกเนี้ย สวยจริง เห็นไหม
โอ้โห นี่ฮะ สายรายงานว่ามีเห็ดระโงกออกแล้วนะครับ เราก็เลยมาหา สรุปว่า
ออกแล้ว
นี่นะครับเจอแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เยอะ
ออกจริงๆสวยมากใช่ยังไม่เยอะยังไม่เยอะ
ป่ะหากันต่อ
อันนี้เราจะเอาไปกินนะคะหักเลย ตัว หักขามลองเลย
ว้าว หักจริง
มันหักอีหลี
ๆมันหักผิดแบบ เลาะแม่
เรามาสรุปเห็ดของเรานะคะ เราไปโคกเล็กๆเนาะโคกไม่ใหญ่นะคะ ก็จะมีเห็ดละโงกค่ะทุกคนเป็นเห็ดละโงกขาวนะคะ เราล้างไว้เรียบร้อยค่ะอันนี้รอ แกงตอนเย็นนะคะ ทุกคน นี่ดูสิเห็ดละโงกขาวของเรานี่เราแกงตอนเย็นนะคะ อันนี้จะเป็นเห็ดปวกขี้ไก่หรือว่าเห็ดปวกไก่น้อยนะคะ แล้วก็เป็นเห็ดตะไคร่นะคะ ทุกคนนี่อันนี้รอไว้แกงตอนเย็นค่ะ หลังจากที่เราไปเก็บเห็ดมาล้างเห็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาขุดหน่อไม้กันค่ะ หน่อไม้เราจะเอาไปทำหมกหน่อไม้อร่อยๆกันค่ะ
มาลุ้นกันนะว่าใหญ่ไหม
มันมีแห้งเดี๋ยวรู้อย่าเละครับ <laughs> ดูเจ้าตูบ เลียเสื้อผ้าให้นะเห็นว่าเปียก
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
<laughs> ไหน
ใสสวยกำลังสวยเลย
หน่อใหญ่มาก
นี่ฮะ
ป๊าดผู้นำนะ ปึ๊บ ว้าวสวยมาก
มาครับ ตอนนี้เจอหน่อขาวใหญ่อีกแล้วเปิด
อู้ใหญ่มาก
น้ำเด้อทั้งมือ
นี่เจอนี่ด้วยนะ
เห็ดตาบ
เห็ดปวก แต่ว่าเราไม่เอานะเพราะมันมีดอกเดียวค่ะทุกคนมีเชื้อนะ
ปาด เทียบกับมือนะ พี่ปาดไงครับ
ใหญ่มาก หน่อโตมากทุกคน สวยเลยนะคะนี่ ว้าว
เป็นไงน้องวิวกอนี้
หน่อใหญ่มาก
ซ้อนสองหรือซ้อนสาม
ไม่นี่ฝั่งนี้หนึ่งใช่ไหม
อ๋อ
ฝั่งนี้อีกหนึ่ง
อ๋อปาด
นี่หน่อใหญ่บอ
ใหญ่มาก
หน่อใหญ่มาก
กลับไปก็ทำหมกหน่อไม้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าสับไปแล้วนะครับ
เอามันก็งามอยู่ เนี่ยแต่มันเตี้ยมอต้อมากๆเลยนะเหมือนคนสับเลยอ่ะ เดี๋ยว เตี้ยมอต้อแต่น่ารักนะ ใส่ถุงนะคะทุกคน ฝั่งนี้ล่ะทำยังไง สับยังไง
อะไรนะเจอของแท้
เจอของแท้เจอของแท้
มันคือยังไงของแท้
คืออย่างนี้ มันตั้งขึ้นอย่างนี้มันจะไม่นอนอย่างนี้
อ๋อ มันให้จากไหนมันโอ
มันจะหน่อใหญ่มากนี่เห็นไหม
้
นี่
เห็นแต่แค่จอก
บอเห็นไหมน่ะ
เห็น
นี่
อ๋อมันขึ้นแบบนี้เลย
แบบ ใช่ถ้าขึ้นแบบตรงอ่ะมันจะหน่อใหญ่มากนะ
แต่ว่าต้อง ขุดให้ถึงโคนจริงๆนะ
ต้องขุด ใช่ต้องขุดลึกๆ บอมีสองหนอดิมีสองหนอดิ
มีสองนอกป่ะ
เออพี่ ว้าย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมือนะคะทุกคน ให้เอสเตอร์เป็นคนขุดนะหน่อใหญ่มากสองหน่อนี้อาจจะบอกเลย ใหญ่จริง
มันอยากจะเอ่ย อิ่มกันทั้งอำเภอ
<laughs> หาเบา แถวริมตลิ่งนะคะ เป็นได้น้อยไงบอ
ไง
เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ หน่อมัน สองหน่อติดกันใหญ่มาก ได้แล้วใช่ไหม
กำลังจะได้
เออเอ้ย ปาด โอ้ หน่อใหญ่มาก
อ่อนๆเลยอ่ะ
เอออ่อนจริง
สุดยอด
สับไม่กี่ครั้งเองทุกคน มันใหญ่มากนะเนี่ย ดูดิ ปาดเดี๋ยวอีกหน่อหนึ่งอีกหน่อหนึ่ง
ตอนนี้ก็ไม่น่าจะแพ้กันนะครับ
อือฮึ ระวังมันตัวเองจะลื่นลงน้ำนะ
เดี๋ยว
ระวังด้วยน้ำยิ่งขุ่นๆอยู่
ปาดนอนนี่กับบ่แม่นของควายครับพี่น้อง
เออ
ยังไม่ถึงโคนเลย
ปาดไงคัก เอาลองซับบ้างดูค่ะ อ่อนจริง ไม่โกหก
อ้าว เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
ย่า โอ้ยหักบอกแล้ว จากหน่อโตกลายเป็นอะไร
โตอยู่
หน่อเล็กเลย ไม่หรอกนู่นตัวนั้นทำดูดิดูเอสเตอร์ทำนะคะทุกคนนี่เราจะฟ้องนะคะทุกคนดูมันทำ เอามาไม่หมดนะคะ เดี๋ยวแอดจะไปขุดตรงนั้นนะ
เดี๋ยวถมให้ก่อน
อันนี้จะถมไว้นะคะทุกคนแหมมันจะได้เกิดใหม่
เป็นไง
นี่ สองหน่อใหญ่ลงไปเอาเมื่อกี้ แต่หน่อนี้เขียวมันปลายมันจะเขียวนิดนึงนะ
อ่าฮะ
ลองดูดิ สวยมากทุกคน ดู <laughs> แป๊บเดียว เต็มถุงแล้ว
เต็มถุง
หน่อมันใหญ่มากนะ
นี่ฮะ เป็นไงฝนตกแดดออก
ฝนตกแดดออกทุกคน
ตอนนี้เจอหน่อใหญ่อีกแล้วนะครับ
ไม่ใหญ่มากอะ แต่ก็
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่อยู่ พอได้อยู่ มันซ้อนกัน
สับไหมเอานี้สับไหม
จริง
จะได้ง่าย
เอาต้นเอานี้สับเนี่ยเห็นไหม ซ้อนกันหลายหน่อมาก1 2 3 4 4หน่อนะคะทุกคน
พาเราก็ไม่ได้เอามานะครับก็เลยได้ต้องจำเป็น แบบนี้นะครับ
หักหักหัก การหัก
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
หัก เดี๋ยวเฮ้ย
เป็นไง
ซ้อนกันอยู่
ปาด
ซ้อนกันสองเลยเนี่ย ไปก่อน หากินหมาหากินหมานี่อันนี้เขียวแล้วไม่เอานะ เอาแต่หน่อขาว
สับได้ไหม
ให้ตัวสับ แข็งก็เอาออกอีก พอได้อยู่
ย่างแข็ง
มันไม่อ่อนเหมือนริมห้วยเนาะ ก็พอได้อยู่พอได้ เนี่ยพอได้เสริมกันนะ ทุกคนไป เราจะมาแกงเห็ดทานกันนะคะทุกคนดู เห็ดระโงกสวยมากเลยแล้วก็ หลังจากหม้อเดือดนะคะเราตำพริกแล้วก็ใส่เกลือใส่ชูรสเข้าไปนะ แล้วก็ใส่ อันนี้เราก็จะ ฉีกก่อนนะคะทุกคน ฉีกเลยใส่เลยนะคะ ไม่ต้องฉีกเล็กมาก เอาดอกแก่ใส่ก่อน พอดีค่ะ ไม่ต้องใช้มีดนะคะเพราะว่า แบบบ้านๆนะฉีกใส่เลย
อันข้าวอย่างที่รถ
อันนี้ดอกท็อปของเรานะคะทุกคน หัก ออกจากดอกเลยนะ ส่วนดอกก็ หักครึ่ง ปึ๊บ นี่เลยค่ะ ปึ๊บ นี่เห็ดตะไคร้ใส่มาเลยเนาะ
ตกจานนะ
อันนี้เป็นเห็ด อะไรนะ เห็ดปวกไก่น้อยนะคะสำหรับภาษาบ้านแอดวิวแล้วก็ภาษาที่อื่นเขาเรียกเห็ดปวกขี้ไก่นะเอามาเลย โอ้ ชึบชึบเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็คือรอหม้อเดือด สุกแล้วนะคะ แกงเห็ดของเราแบบบ้านๆ นี่ นี่ค่ะ เราจะมาทานข้าวกันนะคะตอนนี้ เห็ดระโงก โอ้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 
<laughs>
ฮ้อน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 โอ้ย จะปิดท่าเนาะ
กันว่าแม่นเห็ดระโงกเนี่ยปลาปึ้งแล้วเนาะ
แมน ถ้าไม่ใช่เห็ดระโงกนี่ทิ้งเลยนะ ต้นฤดูของเห็ดระโงกนะคะ ทุกคนนี่ว้าวได้กินแล้ว ก็มาทานข้าวกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่คอย support คอยให้กำลังใจช่องวิวกกอกมาโดยตลอด ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวและก็แอดเตอร์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ